ก็ขอบคุณ ทีมงานกล้องไลฟ์สดมือกล้องถ่ายรูปจาก บ้านบางม่วงเลยนะครับเอามาแต่เช้าทำสนามพร้อมกันกับผม แล้วก็ขอบคุณป้าเลี่ยมหมูสดที่ สนับสนุนน้ำแข็งให้กับเรา น้ำแข็งครับที่นี่ ได้แล้วครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมครับตัดสินแล้วครับวันนี้ใครจะอยู่ใครจะไป มาแล้วบอลอยู่ที่พี่สอง พี่สองเพื่อนหรือเปล่าโดนแย่ง เจ้ามอสเคลียร์ขึ้นมาเอาฟีดหรือเปล่า ไปแล้วเจ้าเก่ง เจ้าเก่งถ่ายออกมา ไอ้เจ้าโอ๊ตเบอร์99แหม ไปแล้วครับเจ้าเก่งเบอร์เสียไปแล้ว ถ้าผมแพ้ผมก็ตกรอบครับโอ้ย ชิงกันเหมือนกันครับใครจะตามรอย น้องแบริ่งเข้าไปสู่รอบน็อกเอาท์ครับ เอาไปแล้วแหม ผู้ใหญ่สุรพงษ์มาจากไหนครับเด็กมาจากไหนไม่รู้ โอ้โห รวมเพื่อน FC เห็นท่าไม่ดีสกัดออกไป ทุ่มมาให้หมายเลข26โอ้ไม่ทันครับลูกนี้แรงไปครับแหมหน้าตาหล่อเหลือเกินครับคนนี้ เตะอยู่สมุทรปราการเหมือนกันครับผมครับนะหมายเลข26เนี่ย โอ้พี่ถูกครับพี่โก้ของเราจะลงเองเลยครับแต่ดูน้องก่อน ผู้สนับสนุนหลักของเราครับแหม เห็นน้องๆบ้านเราเล่นไม่ได้ครับ เอาไปได้26มากระชากมาริมเส้นเจอกับพี่สองซ้ายซ้ายสับไหมสับไม่สับโอ้โหเดินความเก่าครับ เอาละครับงานนี้ คุณแพ้ผมก็ตกรอบ คุณชนะผมก็เข้ารอบครับ จะมีตัวทีเด็ดจากวิโก้ลงไปแล้วครับไม่แน่ใจเหมือนกันเอาร้อนสันไปแล้วร้อนสันไปเอา ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ เบอร์26ครับ ผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์ลูกนี้ เอาครับเชื่อฟังคำผู้ตัดสินอย่างเดียวครับเราไม่ต้องเถียงกันครับผู้ตัดสินมีครับ ถ้าใครแพ้สาวๆก็ไม่ได้น นั่งดูนะครับคุณไม่ได้เตะแล้ว ถ้าคุณเข้ารอบสาวๆยังเห็นคุณเหมือนเดิม ขอบคุณอาจารย์ผู้ตัดสินทั้งสองท่านนะครับจาก บ้านเสื่อมครับอาจารย์มุน กับพี่อุ๋ยครับบ้านบอกว่าไม่ยอมอะไรมาโอ้โหสัตว์ไปตรงนี้แหม สะดุดยอดหญ้าครับ โอ้เซ็งตัวเองเหมือนกันครับหมายเลข26แหม เพื่อนไหลให้อย่างสวยครับแต่จบสกอร์ยังไม่ได้ครับ เอาพี่สองเล่นเร็วมาเบอร์ที่99เจ้าโอ๊ตหรือเปล่าเจ้าโอ๊ตเจ้าโอ๊ตถ่ายเพื่อนมาที่แล้ว ไม่รู้ครับเด็กเยาวชนโอ้โหพื้นที่เอาไปสุดยอด ถ่ายเพื่อนไม่ถึงเอาแล้วสองกลับเหมือนกัน โอ้พี่สองแกมา ขึ้นหลังมาให้ที่ป๋าแจ็คครับ ป๋าแจ็คหลอกเลยครับป๋าแจ็คหลอกไม่เอาโดนไม่โอ้โหความเก่า แหม มาที่26เอา โอ้เอาเบอร์11เจ้าเก่งเจ้าเก่งไปได้ไหมเจอกับเด็กเจอกับเด็กวิ่งแข่งกันเอา ฟาวครับผู้ตัดสินบอกว่าฟาว แหมผู้ตัดสินของเรามาตรฐานจริงครับไม่ต้องเข้าเปรียบเสียเปรียบใครเลย ผู้ใหญ่สุรพงษ์ไปป๋าแจ็คได้ลูกเซตเพชรขึ้นมาจากแดนตัวเองเตะยาวขึ้นมาเอาเปิดไม่ขึ้นครับเบอร์99ดักได้สวนกลับไหม สวนกลับยิงเลยครับแม่ผู้ทำแน่รับสบาย สาดยาวเหมือนกันครับคุณยาวผมก็ยาว โอ้พี่สองเก่ามากใช้หลังแผ่นหลังเลยครับแม่เนี่ยเทคนิคเรือร้าย โอ้โหใช้แผ่นหลังครับไม่ต้องไม่โอ้โหเนี่ยทักษะเนี่ยครับแต่แรงไม่ค่อยมีเฉยก็ถ้าแรงมีมาก่อนพี่สองนาดอกไม้นี่นะครับสุดยอดแล้ว หมายเลข26อ๋อสับซ้ายประตูโอ้โห เสียดเสาไปนิดเดียวโอ้โหผมไม่อยากพูดเลยเมื่อกี้ผมว่าเรียบร้อยแล้ว ทีมที่ตีก่อนตั้งแต่เช้าสงสัยจะ ยิ้มหมดแล้วครับป่านนี้ เอาเจ้าโอ๊ตบอลนี้เจ้าโอ๊ตมองเพื่อนอยู่ เจ้าเข้ามากองหน้าวิ่งหาเอาเจ้าเก่งมองโอ้ยโดดปัดออกลูกนี้แม่ นิดเดียวครับ ถ้าได้ยินเสียงนกหวีดหมดเวลานี่ส่งตัวแทนมาเลยได้เลยครับ ถ้าใครอยากได้เบียร์ไป3ขวดส่งตัวแทนมาเลย1ทีม เอาเจ้าเพื่อน9 6เอาโต้กลับไหมไปแล้วผู้ใหญ่สุรพงษ์โต้กลับ โอ้โหโดนหนักกว่าเดิมเบอร์17เบอร์17ว่าไงดูเพื่อนโอ้ซ้ายมาผมว่าจะเป็นหลานเจ้าอันครับคนนี้ เบอร์4เจ้าเก่งว่าไง โอ้โหป๋าแจ็คออกไหมไม่ออกไม่ออกโอ้โหเคลียร์ได้ ส่งมา โอ้โหบอลคงอีกร้อนทันร้อนทันจริง แหมแสดงไม่ได้เอาโจดเอา จุดโทษแน่นอนครับลูกนี้ น่าจะใช้มือแล้วครับดูแล้ว อ๋อผู้ตัดสินครับข้างสนามมีการเปลี่ยนตัวครับ ผู้ตัดสินรวมเพื่อนขอเปลี่ยนตัวรอนสันครับ รอนสันหรือใครอาชักเก่งวิ่งออกมาโอ้โหคุยกันเองนะครับ บอกว่ารอนสันครับ เอาจุดโทษครับจะเป็นประตูขึ้นนำหรือเปล่าครับ เวลายังไม่เยอะหรอกครับมีโอกาสแก้ตัวเยอะแยะ เอาเจ้ารอนสันออกมานะครับ ว่าไงครับพี่สองจัดการเองครับเชิด โอ้โหเรียบร้อย โอ้โห1-0รอเพื่อน ครับบ้านกลางของเราน่าจะมีทีม ความหวังเล็กๆนะครับน่าจะมีเข้ารอบล็อกเอากับเขาบ้างพอให้สาวๆได้ดูบ้าง ขอบคุณถ้วยสนับสนุน จากแม่วิผมเองครับแม่มาเกิดเกล้าผมเองครับ จากสมุทรปราการเลยครับ เจสนับสนุนถ้วยรางวัลมาครับ มีรางวัลให้ทั้งหมด6 รางวัลครับ ถ้วยแชมป์ก็น่าจะสมศักดิ์ศรีอยู่แล้วครับ2 3 4ก็จะใกล้เคียงกันหน่อยแต่เงินรางวัลมาคนละอย่างครับ แล้วก็มีดาวซันโวแล้วก็ นักเตะทีมมารยาทยอดเยี่ยมครับใครเล่นไม่เกเรเล่นอะไรเรา ผู้ตัดสินแกมองอยู่ครับ เอาเจ้าเก่งมาริมเส้นได้ 1-0 ไม่พอจะเอา2แหมได้คือจะเอา2นะครับเจ้าเก่งเนี่ยได้ลูกคนหนึ่งไม่เอาจะเอา2 1-0ครับรวมเพื่อนนำ 1-0อ๋อเสียงฝั่งนู้นตะก้อน่าจะมีขานอกครับเชิญเลยนะครับ อ๋ออยู่ในเกมกันต่อครับยัง 1-0 เหมือนเดิม ผู้ใหญ่สุรพงษ์จะอยู่หรือจะไปครับ แต่ลูกเกมมันก็สูสีครับ50อยู่กับการจบสกอร์แต่ ฝั่งนี้มีเซนเตอร์ครับ มีบอกว่ามีเพื่อนเจ็บเตะบอลหน่อยเพื่อนก่อนครับแหมขอบคุณมากมากครับแหมนักเตะเรานับใจสุดยอดตบมือให้กันด้วยนะครับนักเตะทุกคนครับแหมขอบคุณจริงๆครับ ครับ พี่สองเปิดยาวเข้ามาไปเลยมา17โอ้โหตัวนี้นะวัยรุ่นเลยครับตัวนี้วัยรุ่นสด ผู้ตัดสินบอกว่า แฮนด์บอลครับลูกนี้ ป๋าแจ็คก็ต้องการประตูไม่ยอมกลับง่ายๆหรอกครับผมบอกแล้วเอา เจ้ามอสโดนแล้วครับลูกนี้สงสัยดวงอาทิตย์ส่องตา1-1เข้าสู่เกมครับป๋าแจ็คครับ แหม ว่าจะตายง่ายๆไม่ตายนะครับป๋าแจ็คนี่บอกคนตายยากเลยละครับแถวนู้น โอ้ยิงลูกนี้สุดสวยครับสวยที่สุดแล้วผมดูแล้ว มีการเปลี่ยนตัวครับโรเบิร์ต FC สถานการณ์เอาละครับบอลลองกลับมาตีเสมอแล้วจะกลับมาอีกแล้วครับ นี่ ครับป๋าแจ็คแถวสมุทรปราการแกส่งทุกที่ครับ แกบอกว่าถ้วยไม่ถ้วยกูไม่สำคัญกูขอแบบการกีฬาก่อนครับ สปอนเซอร์เยอะครับ เอาหมายเลข23กระชากไปจะเอาที่2จะเอาไม่อยากดวลจุดโทษแล้ว โอ้โหนิดเดียวครับ สกอร์1-1ครับเวลาก็เหลือน้อยเข้ามาทันทีแล้วครับ รวมเพื่อน FC บ้านกลางของเราจะแก้เกมยังไงโค้ชเราอยู่ไหนครับ เด็กๆที่หิวข้าวนะครับหรืออะไรเนี่ยลูกชิ้นมีบริการขายให้นะครับหลังที่ตึกอำนวยการมาเลยได้ครับมาเลย อ้าวผู้ตัดสินบอกว่าฟาวล์แหมชี้ชัดเจนนะครับแหมผู้ตัดสินของเราก็ฟีฟ่าเหมือนกันครับ นี่แหละครับคนนี้แหละครับตัดสินให้ผมมาตั้งแต่ผมมาเตะบอลเด็กๆเลยนะครับคนนี้พี่อุ๋ยครับ ป้าอุ๋ยตอนนี้แกก็อายุเริ่มเยอะแล้วก็ต้องมีคนมาช่วยครับ ทรงเพชรโคตรธรรมนะครับคนนี้ใครไม่รู้จักไม่รู้ครับแถวเพราะว่าเรา เบอร์3อีกแล้วโยนมามองไม่เข้าโอ้โหนิดเดียวครับหมายเลข6เสียได้อีกแล้วแหม บอลอ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับ เอาละครับป๋าแจ็คน่าจะไม่ยอมอยากยิงจุดโทษเพราะว่าพลาดมาแล้วครับป๋าแจ็คพลาดเอง อยากจะจบ3แต้มครับ โค้ชเรามาสั่งการเลยครับแหมจะดูเกมก่อนครับ
ดูทางขวาเลยขวาเลยขวาเลยขวา
เอาสั่งเกมแล้ววันนี้น่าจะมีเกมครับ ถ้าแพ้ก็จะเหมือนเสื้อไอโอเล่กุณาโซชาครับผมดูแล้ว เจ้าโอ๊ต เจ้าโอ๊ตดูยังไงเจ้าโอ๊ตเอาไป26ฉกบอลได้ลงนี้ว่าไงฉกไหมตัดอยู่ไหมอยู่โอ้โห ไอ้เบอร์26อีกแล้ว เอาบอลจะไม่ออก ยังไม่ออกเอาล็อกส่งมา เบอร์23เบอร์8สับไกล โอ้ย2เกี่ยวมาเอาไว้เบอร์17ของเรา ไงเบอร์8เอาได้โต๊ะกลับไหม โต๊ะกลับไหมโอ้โหลีลาเหลือร้าย
ขวาได้ขวาได้ขวาได้
เอาแล้วเบอร์7โอ้โหจับเป็นประตูเอา ฟาว
กรรมการดูดิ เฮ้ย เฮ้ยคุณเนี่ย
แหมบอลคู่นี้สูสีครับผมก็ไม่อยากแพ้คุณก็ไม่อยากแพ้นะครับ โค้ชครับขอออกข้างๆสนามด้วยนะครับโค้ช เดี๋ยวโค้ชใจฮะใจให้ลงไปตีเองครับโค้ชจะหน่อยว่า ให้บอลน้ำก่อนเหมือนมายิงลูกนี้โอ้โหกระชอกครับแหม เกือบจะ ซ้ำครับเมื่อกี้เอา
ตามมาดิ
ได้อีกไหมครับลูกนี้
ตามมา
26มาแล้วเอาดึงบอลสวยดึงบอลสวยโยก1-1ได้ไหมไหวไหมเพื่อนโอ้โหเจ้าโอ๊ตตัดที่2เคลียร์เลยครับเพื่อความสบายใจ
เอาลงเอาลง
ใครจะเก็บบอลได้ครับเวลาก็กระชั้นชิดแล้วครับจะนาทีบาปหรือเปล่า เอาคนเดียว ซ้าย ติดจริงๆเลย ซ้ายขวาแล้วครับคนนี้ เอาละครับเร่งนะครับป๋าแจ็คก็ไม่อยากดวลจุดโทษนะครับ หมายเลข7 corner เข้าไป เพื่อนว่าไงสกัดออกมารวมเพื่อน FC จะสวนไหมเจ้าอันยังไม่เห็นไหนอ้าวจ่าบอลพลาดเหมือนกันครับมือนี้เอาเราเร่งแล้ว
ได้ ไป
เพื่อนยังไม่วิ่งหาเพื่อนเอามาแล้ว เอาได้ไหมได้ไหมโอ้ครับ อ๋อไม่มีใครอยากแพ้ผมก็อยากอยู่เหมือนกันผมก็อยากอยู่รอบ8เหมือนกัน เอาไป ไปแล้วครับ เบอร์ 10โอ้ย26ไปแล้วจะตัดมาไม่ได้ไปคล่องเหลือเกินวันนี้แต่ยังชมไม่ได้
บังซ้ายมากัน
เอา go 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 เอาจนได้ครับแหม เอาจนได้จริงๆครับแหมรวมเพื่อนของเราตกสถานการณ์ลำบากนะครับ นาทีบาปจริงๆครับผมว่าแล้ว ผมพูดไม่มีผิดครับถ้าเขาเร่งขนาดนี้ เอาละครับสถานการณ์ บ้านกลางโอ้เปลี่ยนซัดดำลงไปครับเสียดำจากระยองครับแหม โอ้นาทีบาปด้วยนะครับเนี่ย
อัดแล้วอัดแล้ว
เอายังไม่สนใจเอาทำไงหนึ่งหนึ่งเอาเร็วความเร็วสูง โดนไม่โดนเจ้าว่าเซฟ โอ้โหดอกข้ามหัวเจ้ามอสเลย เรียบร้อยครับ 3-1 ปิดฝาโลงครับตอกฝาโลง แหมลูกนี้แหมมันไม่น่าจริงๆเลยครับลูกนี้ โอ้โหจากนำหนึ่งลูกก็ยัดคืน3 เม็ดครับ ผู้ใหญ่สุรพงษ์บายป๋าแจ็ค FC 3-1ครับ
เมื่อยแล้ววะเมื่อยแล้ววะ
อารอนสันบอกว่าขอลงหน่อย เฮ้ย จะแก้เกมยังไง2 ลูกกับนาทีบาป เจ้าโอ๊ตไปเอา 1-2 ใจเอา 1-2 มันตัวมาไง โอ้โหยังติดเหมือนเดิมป๋าแจ็ควิ่งดีเหลือเกินจริงๆครับโอ้โหเด็กรุ่นนี้มาจากไหนไม่รู้วิ่งดีจริง ไหลมานะครับเจ้าโอ๊ตเจ้าโอ๊ตเอาหลอกเจ้าอันเนี่ยดูสเต็ปดูเวมนี่มา เปิดบอลก็ไม่ขึ้นแล้วครับ โอ้โหดูแรงครับโอ้โหเหล็กกล้าครับดูลูกนี้ไปเจ้าอันไม่ผ่านเจ้าอันเก่าอยู่ เอาไงครับ อ๋อเพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บ เพื่อนก่อนครับ อ๋อพี่กู้ลงไปด้วยแล้วแหมเบอร์ 8ถ้ายิงเข้าเขาให้ลังหนึ่งครับจานเอ็กอัดฉีดมาแล้วครับแต่มาอัดฉีดอะไรเวลานี้แค่นี้ครับ แหม ส่งตัวแทนมาแล้วครับหนึ่งคนครับหนึ่งคนครับหนึ่งคนยิงจุดโทษครับ ส่งมาเลยครับส่งมาเลย หนึ่งคนครับหนึ่งคน ถ้าใครไม่มาผมก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับใครมาก่อนก็ได้เตะนะครับ เอาไหลไหมเบอร์ 7มาไงฟังต่อฝาลงไหม โอ้โหไม่เหลือแหม4-1ครับปังลงเลย ส่งมาเลยนะครับใครไม่ส่งมาผมก็ถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ใครไม่มาเตะผมก็ให้คนเตะนะครับ ได้คนหนึ่ง นี่โทษเลย หมายเลข3ตัวยิงฟรีคิกลูกแรกมาแล้วครับเนี่ย ยิง ว่าไงเห็นไหม แหมออกหลังไปนิดเดียวพุทธเสียนเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันจบเกม ผู้ใหญ่สุรพงศ์ ชนะรวมเพื่อนไป4-1ครับผู้ใหญ่สุรพงศ์เข้ารอบ